สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเนาะในเรื่องของตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดคือพยัญชนะท้ายคำหรือท้ายพยางค์ที่ตามหลังสระเพื่อทำหน้าที่กำหนดเสียงให้เป็นไปตามมาตราต่างๆ ยกตัวอย่างคำเช่นคำว่าผักนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกด แมวมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ส้มก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเอง ทีนี้ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่ากล้วย นักเรียนคิดว่าคำว่ากล้วยมีตัวสะกดไหมคะ มีไหมลูก มีนะคะ คือยอยักษ์นั่นเองเนาะ ต่อไปคำว่าไข่ปลา มีตัวสะกดไหม หลังจากสระมีตัวอะไรมาต่อท้ายไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีตัวสะกด ต่อไปตำรา ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าหลังสระอาไม่มีตัวอะไรมาต่อเลย ต่อไปสงคราม อันนี้มีตัวสะกดนะ ก็คืององูและมอม้าเป็นตัวสะกด เขียดล่ะคะ เขียดก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ตัวเล็กกว่ากบเนาะ เขียดมีตัวสะกดนะคะ คือดอเด็ก หม้อน้ำมีตัวสะกดไหมหม้อน้ำไม่มี เดี๋ยวบางคนจะคิดว่าออ่างเป็นตัวสะกดหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ออ่างเป็นสระอ เป็นสระนะคะ ต่อไปคำว่ารถค่ะ มีใช่ไหมคะ มี กาแฟ ไม่มี ข้าว มี คือวอแหวน บะหมี่ ไม่มี เห็นไหมคะ เอาคุณครูมอม้าเป็นตัวสะกดหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นพยัญชนะควบเนาะ นะคะ หอมอเนาะ ระกำ ไม่มีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันหน้า 127 นะคะ ให้เลือกคำที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีคำว่าชาติพ่อกลุ่มสร้างแม่โชค น้ำใสแถวภูผาบุญคุณเข้าใจรูปภาพดูแลและน้อย สรุปคำที่ไม่มีตัวสะกดได้แก่คำต่อไปนี้ค่ะ พ่อแม่น้ำใสภูผาเข้าใจดูแลเห็นไหม หลังจากคำนะคะ ไม่มีพยัญชนะอะไรมาต่อท้ายอีก เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในหมวดไม่มีตัวสะกด ต่อไปมีตัวสะกดก็คำว่าชาติกลุ่ม สร้างเห็นไหมคะ โชค แถวบุญคุณ รูปภาพและก็น้อย โอเคนะ ต่อไปในหน้า 128 ให้เติมคำที่มีตัวสะกด ซึ่งใช้สระเดียวกันกับสระข้างหน้านะคะ เอาล่ะ ดูเลยข้อตัวอย่างกะไม่มีตัวสะกด พอเราจะใส่ตัวสะกดดอเด็ก กลายเป็นคำว่ากัด ยานะคะ จะใส่ตัวสะกดอะไรดีล่ะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่ายาม หรือใครจะยกนอกเหนือจากนี้ได้นะคะ มีมอม้าเข้ามาเนาะเป็นตัวสะกด ติดนะคะ ปีบ ดอกไม้เนาะชนิดหนึ่ง จุก ดูด สระเอะ เล็กนะคะก็ได้ โปะกับโปก เลอกับเลอ เรือกับเรือนนะคะ เสียและเสียง อันนี้คือการนำตัวสะกดมาเติมหลังสระให้มีความหมายเนาะ และในหน้าสุดท้ายหน้า 129 นะคะ ด้านบนแต่งประโยคไม่ต้องทำนะคะ ให้เด็กๆมาคัดลายมือด้านล่างตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4 บรรทัดเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จบในบทที่ 12 เรียบร้อยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ต้องทำไมคะ ส่งคุณครูเนาะ บทที่ 12 นะคะ ส่งตั้งแต่หน้า 122 123 นะคะ 124 125 นะคะ 126 แล้วก็วันนี้ 3 หน้าใช่ไหมลูก 127 128 และหน้าสุดท้าย 129 นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นบทนี้เนาะ เอาละค่ะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆก็จะเข้าใจในเรื่องของสระที่มีและไม่มีตัวสะกดเนาะ วันนี้คุณครูเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ